วงจรของลัทธิน่าสงสารมาก ลัทธิกับศาสนาความแตกต่างคือลัทธิเนี่ยพยายามให้คนเข้ามาอยู่ภายใต้ อาณัติของเขาเพื่อที่จะเขาจะสร้างฐานให้ตัวเองเพื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ ส่วนศาสนาเนี่ยสอนคนให้เป็นอิสระ ให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน นี่ คือต้องบอกว่าผมเปิดมาเจอคลิปนี้นะคือพูดตรงหมดเลยนะพูดตรงหมดเลย นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่า ไอ้นะอะไรนะแก๊งเชื่อมจิต มันตรงกับ สิ่งที่ แกน่าจะชื่ออาจารย์กล้วยนะครับผมเรียกอาจารย์กล้วยแล้วกัน ว่าตรงแค่ไหนนะครับทุกท่านเกี่ยวกับลัทธินะครับผม
แต่ลัทธิพยายามไม่ให้ช่วยเหลือตัวเองได้ พยายามให้มาพึ่งเขาคนเดียวพึ่งเจ้าลัทธิ เจตนา
จริงไหม จริงไหมอันนี้ นะครับจะ ต่างๆอ่ะนะครับพวกเอฟมินเนี่ยที่ทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาพึ่งเจ้าลัทธิเดี๋ยวก็นั่นนี่นะครับผม โอ้นะครับสารพัดนะครับแม้แต่การสอนธรรมนะครับผมตอบอะไรก็ผิดหมด <laughs> ตอบถูกก็เป็นผิดนะครับเจ้าลัทธิต้องที่สุดของที่สุด
ของเจ้าของลัทธิคือหนึ่งอยากใหญ่สองอยากได้ผลประโยชน์อาจารย์ก็บอกเลยนะวิธีการของลัท
อยากใหญ่อยากได้ผลประโยชน์
ธิเนี่ยเวลาเจอใครโดยเฉพาะคนที่รวยนะครับเขาจะบอกว่าคนเนี้ยมีความสำคัญมาก
จริงว่ะ จำได้นะครับคนไหนที่แบบ มีประโยชน์กับเขามากอ่ะหรือมีเงินอ่ะนะครับเขาจะบอกว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับในอดีตชาติโอ้ยนะครับทำไมมันตรงแบบนี้เนี่ย
เป็นคนที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตชาติอะไรประมาณนี้นะแล้วคนนี้แหละเคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องอะไรกับเราเพื่ออะไรเพื่อคนน่ะหลงแล้วก็เข้ามาอยู่ภายใต้อานัต
นั่น
พอมาอยู่เสร็จเขาก็จะให้สัญญาอะไรบางอย่างว่าถ้ามาอยู่กับเขาแล้วคุณจะได้อะไรบ้างนะครับเช่นมาอยู่กับเขาแล้วคุณจะได้บุญบารมีมากมาอยู่กับเขาแล้วคุณจะบรรลุธรรม
ได้บุญบารมีมากได้บรรลุธรรมได้ ถึงว่าแล้วทำไมแย่งกันจังเลยแย่งไปอยู่ใกล้ไป ดูแลไปเอาใจใส่ไปอนโน่นนี่นั่นนะครับผมอ๋อแบบนี้นี่เอง จะได้บุญบารมีมากว่าอย่างนั้น แล้วก็เลยโดนตีหัวโดนตีโดนทำร้ายนะครับโดนนี่นั่นนะครับผมก็คือเขาหยอกแรงอ่ะเล่นแรงอ่ะนะพูดง่ายๆเด็กเล่นแรงอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอเนี่ย
นะจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีความสำคัญมากเวลาอยู่ในลัทธิตรงนั้น แต่พอมาอยู่จริงๆแล้ว สอนแบบเลี้ยงไข่สอนนิดสอนหน่อยดูดีนะครับคำสอนที่ดีแต่
สอนนิดสอนหน่อย อันนี้จริงครับเพื่อน แบบอะไรนะ อย่างไปอย่างเงี้ยไปงานเชื่อมจิตอย่างเงี้ย นะครับ เด็กสอนไม่ถึง5 นาที พูดอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับงูงูปลาปลา
เลี้ยงไข้คือสอนยังไงก็ได้ให้เธอมาอยู่กับฉันนะเธออย่าไปไหนเธออย่าเชื่อใคร นะและที่สำคัญคือจะบอก
เธออย่าไปไหนเธออย่าเชื่อใคร อันนี้จริงครับทุกท่านสังเกตดูว่าเขาเวลาเขาสอนนะพวกเชื่อมจิตนะ มันก็สอนให้งมงายอยู่กับแก๊งเขาอะพูดง่ายๆแบบไม่รับความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ให้เชื่อในหนังสือไม่ให้เชื่อในตำรา เชื่อในคำพูดของเขาโอ้โหนะครับแต่ละคำสอน
คนนู้นผิดหมดฉันถูกคนเดียวมันจะมองคนอื่นผิดไปหมดเพราะนั้นเธอต้องอยู่กับฉันเธอต้องสละบ้านสละเรือนสละทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่กับฉัน เงินทองของเธอเธอก็ต้องเอามาบริจาคให้ฉัน
จริงหรือเปล่าอันเนี้ย พอโอนเงินตอนนั้นเห็นว่าไปอาจารย์ ไอ้ลูกศิษย์นะ โอนเงินไปเท่าไหร่นะตอนนั้น 7,000 นะขอคืนก็ไม่ให้คืนนะในคลิปนั้นนะแต่เห็นว่าภายหลังเนี่ยมาโอนคืนแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผม เพราะเราไม่เห็นหลักฐานไงว่าโอนคืนแล้วแต่มันมีแต่ปากของเขาพูดว่าโอนคืนแล้วโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะภาคหลังนี่ก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ใน แก๊งแล้วนะ แต่ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือไม่ค่อยเห็นในสื่อในอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาลงคลิปลงอะไรก็ไม่เห็นแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่ นะครับเห็นบ่อยนะครับผม นะ
ถ้าเราไม่มีเงินเขาอยากให้เราไปช่วยงานใช่นี่คือวิธีการของลัทธินะครับมีทั้งในรูปแบบของฆราวาสและก็พระภิกษุ ไปดูแล้วกันนะอาจารย์ก็ไม่พูดว่าที่ไหนแต่ลองสำรวจดูว่าที่ไหนที่เข้าไปรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญของที่นั่น นะเราเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นแล้วเราจะมีความสำคัญแล้วเขาก็สัญญาว่าอยู่กับฉันเถิดแล้วเธอจะได้สิ่งดีๆอยู่กับฉันที่เดียวอย่าไปที่ไหนที่อื่นผิดหมด เขาจะล้างสมองเรานะครับและสุดท้ายเนี่ยเงินของเราชื่อของเราก็จะเข้าไปสู่ในลัทธินั้น
โดนล้างสมองหรือเปล่า นะหมดเงินไหม ต้องถามนะต้องถามพวกที่ไปปฏิบัติธรรมกับแก๊งเชื่อมจิตอ่ะ หมดเงินเยอะไหม นี่ต้องถามอันเนี้ย แล้วตอบตัวเองดูถามตัวเองดูนะอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับ FC ญาติธรรมเลยนะ หรือแอดมินเนี่ยหรือใครก็ตามนะครับผมที่ไม่ใช่ครอบครัวเขาอ่ะ ที่เป็นคนนอกอ่ะ หมดเงินเยอะไหม นะครับ แล้วเขาพูดนี่เขาให้เชื่อแต่เขาไหม คิดเอาแต่หลักๆคือหมดเงินเยอะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกหรือออกมาจากที่นั่นเขาจะพยายามตามกลับเข้าไป ถ้าไม่กลับสุดท้ายเขาจะสาปส่ง ถ้าออกไปปุ๊บ
แล้วถามว่าเขาตามกลับหรือเปล่าตอนที่กลุ่มคนที่ตาสว่างแล้วออกมาเนี่ยเขาได้ตามกลับไหม พอไม่ตามกลับเขาสาปส่งไหม เขาสาปแช่งไหมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาตามกลับหรือเปล่านะแต่เขาแช่งไง เป็นบาปเป็นกรรมเป็นอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เข้าเกณฑ์เลยแล้วเนี่ยเข้าเกณฑ์กับ ที่อาจารย์กล้วยพูดนั่นเนี่ยนะ โอ้โห ท่านเหลือเชื่อ แม่นเป็นตาเห็นเลยนะแม่นทุกข้อเลยนะ
คุณก็จะเละเขาก็จะด่าคุณลับหลังเอาคุณไปปูยี่ปูยำนะครับมีทุกวงการนะวงการเมืองก็มี ล้างสมองเพื่อให้คนไปสู้เพื่อเขาอะไปสละชีวิตเพื่อเขา
ไปสู้เพื่อเขาไปสละชีวิตเพื่อเขา นะครับเรื่องคดีต่างๆเนี่ยเขาให้ออกหน้าออกตาเห็นไหมไปแจ้งความไปอะไรก็ให้กลุ่มแอดมินไปญาติธรรมไป นะครับผม แล้วโดนคดีขึ้นมาเนี่ยคุ้มหรือเปล่า เอาแล้วสิทุกท่าน เอาก็สู้กันดูนะ
สุดท้ายเบื้องหลังก็คือผลประโยชน์แล้วก็ชื่อเสียงโดยที่
ผลประโยชน์ชื่อเสียงสุดท้ายมีอยู่แค่นั้น เยี่ยม
เอาเราเป็นฐานเขาเอาทุกอย่างจากเราเพื่อจะไปเสริมอำนาจ นะเสริมผลประโยชน์เขาเมื่อไหร่ก็ตาม
คือพูดง่ายๆ เขาเอาทุกอย่างจากเราเอาเงินเอาอะไรต่างไปเสริมอำนาจให้กับเขาเท่านั้น ให้เขาได้มีอำนาจมีบารมี สังเกตดูไหมจัดกิจกรรมอย่างเงี้ย ก็ต้องออกเงินให้เขานึกออกไหมจัดกิจกรรมโน่นจัดกิจกรรมไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องออกเงินให้เขา นะครับ เขาเป็นคนได้หน้าไหมเวลาออกคลิปเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้ไง นะครับ นะ
ที่เราหมดประโยชน์เขาก็จะพยายามจะเฟดเราออกไป หรืออะไรถ้าเราทำตัวไม่ดีแล้วเขาก็จะพยายามให้เราออกไปแล้วเขาก็จะด่าลับหลังใส่ร้ายลับหลังใครอยู่ในลัทธิเนี่ยโหน่าสงสาร ศาสนาเนี่ยสอนคนให้เป็นคนดีแล้วก็ให้เป็นคนที่พึ่งตัวเองได้ ไม่ติดยึด ให้คนมีความสามารถเพิ่ม
ใช่ครับผม ศาสนาสอนไม่ให้ยึดติดนะครับ นี่อันนี้ถูก แต่อาจารย์ก็อาจจะพูดว่าอะไรนะไม่ติดยึดก็คือไม่ยึดติดนั่นแหละนะครับ
ขึ้นแล้วก็ให้เป็นอิสระ ถ้าเรามีองค์ความรู้แบบนี้เราไปสแกนแล้วกันว่าที่เราไปนับถืออยู่ที่ไหนก็ตามเราเข้าอยู่ในศาสนาหรือลัทธิ เอาใครเคยโดนมาบ้างหรือว่ารู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังโดนลัทธิครอบงำอยู่เนี่ยพิมพ์เข้ามาบอกอาจารย์กล้วยนิดหนึ่งสิ
นี่นะครับผม ท่านใดที่แบบเคยใช้คำว่าเคยแล้วกันเคยไปโดนแบบนี้มานะครับจากลัทธิต่างๆนะครับผม จากกลุ่มความเชื่อต่างๆนี่แหละความเชื่อที่แบบ มันผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผมใช้คำนี้แล้วกัน ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาครับทุกท่าน แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ มันจริงหรือเปล่า นะ โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ